เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 31 กรกฎาคม 2567 คลิปนี้มาอัปเดตครม.เคาะ 7 มาตรการ 450 ล้านบาท ตัดวงจรระบาดปลาหมอคางดำภายในปี 2570 นะคะ 30 กรกฎาคม 2567 นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ว่าที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบร่าง การแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำทั้งหมด 7 มาตรการทั้งระยะสั้น กลาง ยาววงเงิน 450 ล้านบาท โดยคาดว่าปัญหานี้จะหมดไปในปี 2570 และก่อนไปรับชมมาตรการต่างๆนะคะ ส่งกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ไปเริ่มกันที่มาตรการแรกนะคะ เร่งจับปลาหมอคางดำในแหล่งแพร่ระบาดคาดว่าจะสามารถลดปริมาณได้ 4 ล้านกิโลกรัม หรือ 4,000 ตันภายใน 2 ปีหรือกลางปี 68 มาตรการที่ 2 เมื่อปริมาณปลาหมอคางดำลดลง ปล่อยปลาผู้ล่าเช่นปลากระพง มาตรการที่ 3 นำปลาหมอคางดำที่จับได้ไปแปรรูปเป็นปุ๋ยหมักปลาร้าปลาป่นเพื่อไม่ให้สูญเปล่านำมาใช้ประโยชน์ได้ มาตรการที่ 4 ป้องกันการแพร่กระจายข้ามแหล่งน้ำ มาตรการที่ 5 ให้ความรู้ประชาชนการสังเกตระวังและป้องกันสัตว์น้ำต่างถิ่นเข้ามาคุกคาม มาตรการที่ 6 เป็นแผนระยะกลางและระยะยาว โดยใช้เทคโนโลยีเหนี่ยวนำโครโมโซมของปลาหมอคางดำจาก 2N เป็น 4N ระงับการแพร่พันธุ์นะคะ มาตรการที่ 7 แหล่งน้ำที่โดนปลาหมอคางดำคุกคามทำให้ระบบนิเวศเสียหายกรมประมงจะนำสัตว์น้ำประจำถิ่นที่ถูกทำลายคืนถิ่น ฟื้นฟูระบบนิเวศที่โดนทำลายไปนะคะ นี่คือ 7 มาตรการกับ 450 ล้านบาทเพื่อตัดวงจรระบาดของปลาหมอคางดำ เชื่อว่าภายในปี 2570 ปัญหานี้จะหมดสิ้นไปนะคะ อัปเดต 31 กรกฎาคม 2567